ไทยลีก1มีอะไรน่าสนใจสำหรับสัปดาห์แรก ใครยิงคนแรก ใครยิงเร็วที่สุด ผลการแข่งขันออกมาเป็นแบบไหน วันนี้เรามีเรื่องราวจะมาคุยให้ฟังครับ ครับเรื่องราวของไทยลีก1นะครับในสัปดาห์แรกของฤดูกาลนะครับ ฟุตบอลไทยลีกหรือว่าฟุตบอลลีกอาชีพของไทยกลับมาประเดิมเริ่มต้นการแข่งขันแล้วนะครับสำหรับไทยลีก1แล้วก็ไทยลีก2นะครับสัปดาห์แรกมีอะไรน่าสนใจ ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะในส่วนของผลการแข่งขันที่ออกมาเหลือเชื่อครับพี่น้อง ทีมที่เล่นในบ้านแล้วชนะมีอยู่แค่เกมเดียวหรือคู่เดียวเท่านั้นหรือว่าทีมเดียวเท่านั้นนะครับนั่นก็คือ PT ประจวบครับเล่นในบ้านชนะคู่แข่งขันได้นอกนั้นทีมที่เล่นเป็นเจ้าบ้านไม่ชนะเลย อันนี้น่าสนใจนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือ ทีมระดับท็อปหรือว่าทีมระดับ big name ของไทยนะครับ สะดุดกันเกือบหมดนะครับสะดุดนี่ไม่ถึงขั้นแพ้นะแต่ก็เก็บได้เพียงแค่1แต้มในการออกสตาร์ทนัดแรกของฤดูกาล เรามาดูเรื่องราวต่างๆเหล่านี้กันครับในส่วนของไทยลีก1นั้นในสัปดาห์แรกของการแข่งขันนะครับก็ปรากฏว่า PT ประจวบเป็นทีมเดียวนะครับที่ชนะในการเล่นในบ้านนะครับโดยการเอาชนะราชบุรี FC ไป1-0 แล้วก็ที่ต้องพูดถึงคนทำประตูก็คือเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขคนลำพูนนะครับเป็นละอ่อนเหนือเฮานี่เองนะครับสารัตกัญญาโรจน์ครับซัดประตูชัยประตูโทนของการแข่งขันในนาทีที่ 79 นะครับก็พา PT ประจวบเก็บ3แต้มแรก บนไทยลีก1ในฤดูกาลนี้ได้นะครับซึ่งก็เป็นเจ้าบ้านทีมเดียวอย่างที่บอกไปนะครับส่วนทีมใหญ่ๆทั้งหลายนะครับสำหรับการแข่งขันที่ออกมาในสัปดาห์แรกบุรีรัมย์แชมป์เก่าก็ไปเสมอขอนแก่นนะครับ 0-0 หวิดแพ้ด้วยนะครับบุรีรัมย์ครับเพราะว่าขอนแก่นเข้ามาได้จุดโทษในช่วงปลายครึ่งแรกนะครับแล้วก็เป็นทางด้านของเบรเนอร์ อาเวสยิงพลาด แหมไม่งั้นนี่อาจจะล็อกถล่มเลยนะครับ ทีมแชมป์เก่าแพ้มาในฟุตบอลไดกินครับเปิดหัวไม่ค่อยดีแล้วนะครับ จนเป็นที่มาที่ไปว่ามีการดันอิชิขึ้นไปเป็นประธานเทคนิคหรือเปล่านะครับหรืออาจจะไปเป็นเรื่องของการไปทำทีมชาติไหมอันนี้วางแผนไว้ก่อนไหมอันนี้เราไม่รู้นะฮะแต่เพียงแต่ว่าก็มีกระแสข่าวมาก่อนหน้านี้แล้วว่าอิชิไม่น่ารอดนะครับแล้วก็ปรากฏว่าออกสตาร์ทนัดแรกของบุรีรัมย์ก็ ทำได้เพียงแค่เสมอขอนแก่นซึ่งจริงๆ record ของขอนแก่นในการเจอกับบุรีรัมย์ในการเล่นเป็นเจ้าบ้านนั้นปรากฏว่า ไม่แพ้เป็นเกมที่4แล้วนะครับแหมอันนี้ถือว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวครับจงอางพยองนะครับส่วนทางด้านของทีมใหญ่อย่างเช่น BG ประทุมไปเยือนโพลิสเทโร ก็เอาตรงๆก็คือโพลิสเขาก็ไม่ธรรมดานะในการเล่นในบ้านนะครับสำหรับในส่วนของการเล่นในฤดูกาลที่ผ่านมาแล้วก็มีความต่อเนื่องในฤดูกาลนี้ด้วยเช่นกันนะครับก็ทำให้ BG นั้นก็เก็บไป1แต้มครับเสมอกันไป2-2นะครับส่วนทางด้านของ การท่าเรือ ของว่าที่ท่านนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลคนใหม่นะครับนี่ผมอาจจะพูดได้เลยนะนั่นก็คือ ทีมของมาดามแป้งครับนวลพรรณล่ำซำการท่าเรือไปเสมอนครปฐมยูไนเต็ดน้องใหม่ไทยลีก 2-2 อันนี้สิถือว่า เป็นทางฝั่งของนครปฐมที่ต้องปรบมือให้ตบมือให้นะครับเพราะอะไร เป็นทีมน้องใหม่แล้วโค้ชที่พาขึ้นชั้นก็โยกไปทำ BG นะครับ ตอนแรกก็มองกันว่าเอ๊ะนครปฐมนี่ไม่น่ารอดนะครับแต่ออกสตาร์ทได้ดีนะเสมอทีมใหญ่อย่างการท่าเรือได้วิทจะชนะด้วยนะครับเพราะว่ามีโอกาสได้จุดโทษแล้วยิงพลาดนะครับอาทิตย์เบิร์ด นะครับในจังหวะที่ท่านนำ 3-1 คงจะอาจจะไม่จบที่ 2-2 ก็ได้เพราะสกอร์นี้ก็สกอร์คู่นี้จบที่ 2-2 นะครับเพราะว่าทางด้านของบาลอสตาเดลี่มาตามตีเสมอกับการท่าเรือได้บุดหวิดในช่วงก่อนหมดเวลาประมาณ6นาที นะครับอันนี้ก็เป็นทีมใหญ่3ทีมแล้วนะเสมอนะครับส่วนทางด้านของชลบุรีนะครับชลบุรีนี่ก็ปรากฏว่า บุกไปเยือนตราด FC น้องใหม่ไทยลีก1แต่ก็หน้าเก่านะเพราะเคยเล่นไทยลีกมาแล้วนะครับ ก็ ไปเสมอ 2-2 สำหรับฉลามชล เป็นเกมที่น่าจะดีคนละครึ่ง เพราะว่าครึ่งแรกเนี่ยตราดเจ้าบ้านช้างขาวเจ้าเกาะนำก่อน 2-0 แล้วก็ปรากฏว่าในครึ่งหลังชลบุรีได้วิลเลียนลีล่าโซเรสนะครับตามตีเสมอได้ยิง2ลูกรวดในครึ่งหลังก็ บุดหวิดไปนะครับ ทางด้านของเทกุระโมริกุนซือของชนก็บอกนะครับฉลามชนก็บอกว่า ต้องชื่นชมลูกทีมว่าขยันนะครับสู้นะครับไม่งั้นก็คงแบ่งแต้มมาไม่ได้เพราะว่าอย่างที่บอกครับโดนนำก่อนในครึ่งแรกตั้ง 2-0 นะครับก็กลับมาได้นี่เป็น4ทีมใหญ่เลยนะครับที่เป็นบิ๊กเนมของไทยลีกของเรานะครับ จบด้วยการมี1แต้มแต่ก็อย่างที่บอกคือเยือนหมดเลยนะเยือนหมดเลยก็ถือว่า อย่างน้อย โดยมาตรฐานใช่ไหมเล่นเกมเยือนก็ควรจะต้องมี1แต้มหรือว่ามีแต้มกลับบ้านอันนี้ก็ทำได้ตามในมุมของการเป็นเล่นทีมเยือนแต่ด้วยความที่เป็นทีมใหญ่เราก็น่าจับตามองไม่น้อยนะครับส่วนที่ถือว่าฟอร์มดุเลยแล้วก็ดุต่อเนื่องด้วยนั่นก็คือทางด้านของ True Bangkok นะครับแข้งเทพ ว่ากันว่าปีนี้น่าจะเป็นปีที่ True Bangkok โอกาสในการที่จะเบียดแย่งแชมป์ จากบุรีรัมย์ มีโอกาสสูงนะครับแล้วก็ปรากฏว่าออกสตาร์ทในนัดแรกก็ไปเยือนน้องใหม่ไทยลีกอีกทีมหนึ่งก็คือทางด้านอุทัยธานี นะครับช้างป่าห้วยขาแข้งอุทัยธานี FC แล้วก็ไปถล่มทางด้านอุทัยแบบ เละเลยนะ 4-1 ด้วยกันนำก่อน 4-0 ด้วยนะครับ แล้วก็อุทัยเนี่ยมาได้ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บจากซิกูซี่เอมบ้าอดีตนักเตะที่เคยพาอุทัยขึ้นชั้นมาเล่นไทยลีก2นะครับพอไทยลีก2ก็เฟดตัวแยกตัวไป ซิกูซี่น่าจะเล่นที่กระบี่นะถ้าผมจำไม่ผิดหรือก็คล้ายน่าจะกระบี่ใช่แล้วนะฮะก็ปรากฏว่าพอขึ้นไทยลีกก็ดึงซิโกซี่กลับมาซิโกซี่มายิงในช่วงทดเจ็บนะครับซึ่งในส่วนของทรูนะได้2ประตูจากมามูดดาดานะครับซึ่งก็ เป็นคนหนึ่งใน3คนที่ทำได้2ประตูเดี๋ยวจะได้คุยให้ฟังตรงนี้นะครับเรื่องของสถิติหลังเกมในเรื่องของตัวเลขต่างๆที่น่าสนใจสำหรับในสัปดาห์แรก นั้นในส่วนของ True Form ดีนะส่วนทีมโซนเหนือล่ะนะครับ ก็อุทัยพลาดว่าไปแล้วนะพลาดไปละนะครับทีนี้ในส่วนของทีมโซนเหนืออย่างกวางซ่งนะครับ ลีโอเชียงรายยูไนเต็ดนี่ถือว่า ยอดเยี่ยมเลยนะครับบุกไปเยือนกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดที่ทันเดอร์โดมแล้วก็บุกไปชนะเมืองทองได้ 1-0 ในเกมที่ถ้าดูจากสถิติแล้วนะครับ กวางซงมีโอกาสแค่ครั้งเดียวในนัดนั้นเลยนะฮะ ยิงได้ครั้งเดียว ยิงเข้ากรอบนะครั้งเดียวแล้วก็เป็นประตูด้วยเป็นประตูชัยอีกต่างหาก นะครับขณะที่เจ้าบ้านเองเนี่ยดูจากสถิติแล้วเนี่ยมีโอกาสยิง14เข้ากรอบแค่2นะครับก็ทำให้ทางด้านของกวางซงบุกไปเก็บชัยชนะได้และคนที่ทำประตูให้กับทางด้านของ กวางซง ลีโอเชียงรายได้เนี่ยก็คือเศรษฐสิทธิ์สุวรรณเศรษฐ์ ตอนเชียงใหม่นะครับไปเริ่มฟุตบอลอย่างจริงจังที่ลำพูน แล้วก็ไปเข้าสู่อะคาเดมี่ที่เชียงรายก็วนอยู่ประมาณนั้นนะครับหมายเลข7นะครับในฤดูกาลนี้เขาสวมหมายเลข7แล้วก็ยิงได้ในนาทีที่21เป็นประตูชัยให้กับทีมเป็นจังหวะเดียวทั้งเกมของเชียงรายในการบุกไปเยือนเมืองทองนะครับก็เก็บ3แต้มเต็มได้ครับลีโอเชียงรายส่วนอีก2ทีมของโซนเหนือปรากฏว่ามาปะกันเองในเกม Monday Night ครับวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับผมมีโอกาสเข้าไปชมเกมคู่นี้ด้วยแล้วก็ปรากฏว่า ในส่วนของลำพูนวอริเออร์ กับสุโขทัย FC นะครับที่แม่กวงสเตเดียมนะครับสนามรังเหย้าของลำพูนวอริเออร์ที่ห่างหายไม่ได้ใช้มาร่วมปีนะครับเพราะว่าปิด ซ่อมปรับปรุงจนสมบูรณ์ พร้อมที่จะเล่นในระดับไทยลีกนะครับเมื่อวานนี้ขอเข้าไปชมนะไฟนี่จ้ามากนะฮะโอ้ไฟดีจ้าสวยเนียนกริบนะครับก็ปรากฏว่าอาจจะดีเกินไปหรือเปล่าสำหรับเจ้าบ้านนะครับพื้นสนามเลยทำให้สุโขทัยบุกมาชนะได้นะครับบุกมาชนะลำพูนวอริเออร์ราชันโคขาวได้ถึงถิ่น2-1ครึ่งแรกเนี่ยลำพูนขึ้นนำเร็วนะครับจากทางด้านของอัครพงษ์พุ่มวิเศษเจ้าเจนะครับยิงเร็วมากนาทีที่4แล้วก็ปรากฏว่าเกมแหม ก็นึกว่าได้เร็วก็น่าจะสโยกต่ออะไรอย่างเงี้ยนะฮะกลายเป็นว่าเหมือนบอลครึ่งหลังมาเข้าทางทีมเยือนแล้วก็เขาก็ ถือว่าแก้เกมมาดีด้วยนะครับสำหรับทางด้านของโค้ชชูนะครับชูศักดิ์ศรีภูมินะครับทำให้ลูกทีมของ โค้ชชูเนี่ยกลับมาได้ในครึ่งหลังยิง2ประตูเลยนะครับจากกฤษณะเกษมกุลวิไล ฤดูกาลที่แล้วเล่นให้กับลำปางในไทยลีก1นะครับแล้วก็มาในฤดูกาลนี้ก็โยกมาเล่นให้กับสุโขทัยแล้วอีกคนนึงครับคนนี้ต้องบอกว่าป่วนทั้งเกมนะครับโดยเฉพาะครึ่งหลัง แผงหลังของลำพูนนี่เอาไม่อยู่จริงๆนะครับจอห์นบาโจ้ครับ เขายังคงมีดีเสมอนะครับไวขนาดนี้แล้วนี่ยังเร็วเป็นกรดเลยนะฮะเมื่อวานนี้ก็กระชากลากเลื้อยโดยเฉพาะลูกที่2นี่เห็นถึงเรื่องของสปีดความเร็วเนี่ย เอาชนะศิลาศรีกำปังอดีตที่เคยเล่นด้วยกันมาในสุโขทัยนะครับแล้วก็พาบอลเข้าไปทำประตูชัยให้กับทางด้านของสุโขทัยครั้งข่าวไฟบุกมาชนะราชันโคขาวได้ถึงถิ่นที่แม่กวง1-0เรียกว่าประตูตามตีเสมอกับประตูที่เป็นประตูชัยเนี่ยห่างกันแค่2นาทีนะฮะยิงตามตีเสมอนาที62ยิงประตูชัยนาที64ผมว่าช่วงนั้นแผงหลังลำพูนแกว่ง นะสมาธิหลุดก็เลยทำให้โดนไป2ลูกรวดเลยนะครับก็แม่ออกสตาร์ทอาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับลำพูนวอริเออร์แต่เพียงแต่ว่านี่มันคือเกมแรกนะของทุกๆทีมมันอาจจะยังไม่ใช่ เป็นตัวบอกว่าปีนี้จะทุลักทุเลหรืออะไรยังไงแต่ละทีมที่แพ้นะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นในเกมแรกยังเหลืออีก33แมตช์ด้วยกันนะครับต้องตามกันต่อทีนี้มาดูตัวเลขที่น่าสนใจของไทยลีก1ในสัปดาห์ที่ผ่านมา ทีมเจ้าบ้านทีมเดียวที่ชนะก็คือ PT บอกไปละนะครับทีนี้มาดูตัวเลขอื่นนะ ยอดแฟนบอลนะครับในเกมแรกยอดรวมทั้งหมด8คู่เนี่ย ตัวเลขเขาจดสถิติมาแล้วฮะผมเอามาเนี่ยจาก SMM Sport นะครับบอกว่าอยู่ที่ 34,587 คนทั้ง8สนาม มากกว่าเมื่อฤดูกาลที่แล้วในนัดแรกเหมือนกันอยู่ที่822 คนก็ถือว่าเพิ่มขึ้นนะถึงแม้หลายคนบอกว่าบอลไทยเราเนี่ยอยู่ในภาวะที่อึดอัดหรือเปล่าแต่ไม่นะถ้าดูกันจริงๆแล้วเนี่ยตัวเลขไม่ก็ถือว่าตัวเลขขึ้นไงนะแล้วก็สนามที่มีแฟนบอลมากที่สุดนะครับ เป็นเกมที่ทันเดอร์โดม เมืองทองพบกับลีโอเชียงรายก็บอลถูกคู่นะครับแฟนบอลเข้าไป 6,712 คนจริงๆมีอีกสนามหนึ่งที่พอเรียกว่าเบียดกันอยู่ก็คือเกมที่ขอนแก่นพบบุรีรัมย์เกมนั้นมี 6,500 คน นะครับแล้วก็รองมาอันดับ3ก็คือเกมที่น้องใหม่อย่างนครปฐมเปิดบ้านพบกับการท่าเรือ เสมอกันไป 2-2 เกมนั้นมีอยู่ที่ 4,848 คน นะครับไล่เรียงมาเรื่อยนะครับอันดับ 4 นี่เป็นทางด้านของเกมโพลิสเทโรพบกับ BG นะครับ 3 ตัดมาที่เกมลำพูนครับอยู่อันดับ 5 ครับ 3,439 คนนะครับเป็นการกลับมาเล่นที่แม่กวงด้วยยอดตัวเลขขนาดนี้เก็บค่าเข้าชมได้เหยียบ 500,000 รวมขายของที่ระลึกก็อีกประมาณแสนกว่าบาทเท่าที่มีการประกาศกันในสนามเมื่อวานเรียกว่านัดแรกของลำพูนนี่ถ้าเอาที่ตัวเลข ของค่าตั๋วเข้าชมกับขายของที่ระลึก 600,000 มี นะครับในกระเป๋าเห็นไหมอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องของการทำการตลาดที่ดีนะครับก็ต้องดูว่าถ้ายิ่งทีมฟอร์มดีนะแฟนบอลเต็มสนามแน่นอนนะครับ ในส่วนของยอดตัวเลขของคนเข้าชมประตูที่เร็วที่สุด อยู่ที่ลำพูนครับอัครพงษ์พุ่มวิเศษอาจจะทำให้ทีมไม่ประสบความสำเร็จนะครับลำพูนแพ้แต่อย่างน้อย record ตอนนี้เจ้าเจก็ถือครองอยู่ครับประมาณ3นาทีแรกของเกมการแข่งขัน คนที่ทำประตูแรกของฤดูกาลนี้ได้แก่นักเตะของมาดามนะครับก็คือแฮมิลตันซัวเรสนะครับ ยิงได้นาทีที่21เป็นประตูแรกของฤดูกาลนี้ของไทยลีกนะครับส่วน กลุ่มพวกที่ดาวยิงคนที่ทำประตูนะครับคนที่ทำประตูสูงสุดณเวลานี้ของไทยลีก1มีอยู่3คนด้วยกันนะครับทำไปคนละ2ประตูในเกมแรก เริ่มจากทางด้านของนักเตะของ True Bangkok นะครับมามูดดาดานะครับที่บอกไปยิงคนเดียว2ประตูในเกมนั้นที่ True บุกไปชนะอุทัยได้4-1 นะครับส่วนอีก2คนครับเป็นเกมที่เสมอกัน 2-2 นะครับยิงกันแค่2คนนั่นก็คือเกมที่ตราดเปิดบ้านเสมอกับชลบุรีนะครับณัฐวุฒิสมบัติโยธาของตราดยิงในครึ่งแรก2ประตูส่วนครึ่งหลังวิลเลียน ลิล่าซัวเรสของชลบุรียิง2ประตูก็เท่ากับว่าในส่วนของไทยลีก1ออกสตาร์ทในฤดูกาลนี้สัปดาห์แรก มี3คนที่ยิงได้2ประตูนะครับอันนี้ก็คือภาพรวมส่วนเรื่องของ Man of ไม่ใช่ Man of Match นะครับทีมยอดเยี่ยมที่ผมเอามาจากไทยลีกนะครับเพิ่งมีการประกาศกันเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่า ผู้ฝึกสอนยอดเยี่ยมก็แน่นอนครับคงจะต้องอยู่ที่พี่แบนของเรานะครับกุนซือของ True Bangkok United นะครับชัตวันศรีปานนะครับแล้วก็ส่วนของ True นี่ติดเข้ามาอีก2คนด้วยกันนะครับมามุติดอยู่ละนะครับอีกคนก็คือนิติพงศ์ นะครับนิติพงศ์นี่เล่นในตำแหน่งกองหลังครับนิติพงศ์เสลานนท์นะครับส่วนทีมในโซนเหนือที่ติดเข้ามาก็มีจอห์นบาโจ้ครับ ของสุโขทัยนะครับที่ได้ ทีมยอดเยี่ยมอยู่ติดอยู่ในทีมยอดเยี่ยมสัปดาห์แรกนะครับแล้วก็มีทางด้านของจาก ริโอเชียงรายครับเดียโก้แลนดิสนะครับกองหลังอีกคนหนึ่งเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวผมขึ้นบนหน้าจอแล้วกันนะในส่วนของผังทีมยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์นะครับส่วน สัปดาห์ต่อไปนะครับโปรแกรมเป็นอย่างไรกันบ้าง ก็เดี๋ยวดูหน้าจอแล้วกันครับแต่เพียงแต่ว่าเอาคร่าวๆให้ได้เห็นกันตอนนี้ก็คือมาดูกับทีมโซนเหนือกันหน่อยนะครับว่าโปรแกรมการแข่งขันยังเหมือนเดิมครับแข่ง4วันรวดนะครับ ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์นะครับโปรแกรมเขาเฉลี่ยประมาณนี้แล้วก็ในวันศุกร์ก็มี2คู่นะครับ ดูเหมือนว่าจะซ้ำหรือเปล่าเพราะว่าทั้ง BG ทั้งการท่าเรือชอบเตะวันศุกร์หรือไงฮะนี่สัปดาห์ที่2แล้วนะครับก็เตะวันศุกร์ส่วน ทีมโซนเหนือเรานะครับก็มีตั้งแต่ วันเสาร์นะครับลีโอเชียงรายเล่นในบ้านครับพบกับอุทัยเป็น2ทีมโซนเหนือเตะเวลา 2 ทุ่มเลยนะฮะที่ ลีโอเชียงรายนะครับ แล้วก็มีทีมจากเหนือของเราลำพูนไปเยือนโหเจอของแข็งว่ะเชอบุรีรัมย์นะครับไปเยือนตอน 18 นาฬิกาวันอาทิตย์ในขณะที่วันอาทิตย์อีกคู่หนึ่งเป็นสุโขทัยเปิดบ้านรับตราดนะครับ แล้วก็คู่เอกเนี่ยน่าจะเป็นเกมในสัปดาห์นี้นะในสัปดาห์หน้าเนี่ยน่าจะเป็นเกมที่ทรูแบงคอกเปิดบ้านพบเมืองทองยูไนเต็ดนะครับ นี่ก็คือโปรแกรมของการแข่งขันในสัปดาห์ต่อไปเอาละครับวันนี้ ล่ำลาไปก่อนครับอู้HIMSANAMสำหรับไทยลีก1จะพยายามกลับมาทุกๆสัปดาห์นะครับสำหรับเรื่องของการสรุป เกมการแข่งขันไทยลีก1นะครับซึ่งก็จะรวมไปถึงไทยลีก2อีกเทปหนึ่งแล้วกันนะแล้วก็ถ้ามีไทยลีก3ขยันก็จะทำให้นะครับอันนี้ลาไปก่อนครับพบกันใหม่โอกาสต่อไปสวัสดีครับ